สมบัติลับบนเกาะหัวกะโหลก
สำเร็จจัดการกับบอสใหญ่ได้แล้ว
เอ้ย
ได้สมบัติแล้ว
สมบัติ
โว้วเต็มไปหมดเลยเหรียญทองเหรียญทอง
เพชรพลอยก็เพียบ
ได้กินแป้งทอดจุใจแน่ๆ
ฉันรู้สึกเหมือนได้เป็นเจ้าหญิงเลย
ชโยหนังสือทองคำ
ขอฉันบ้างสิ
ปรับให้ เรื่องอะไรจะให้แกไม่ยอมหรอก
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยก็นายเป็นนักดาบแท้ๆแต่ด้านเอาแต่กลัวนี่นาไม่ได้เรื่อง
ไม่ แบ่งให้สักนิดหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปอ่ะทุกคนรวมหัวกันแกล้งฉันน่ะ
เป็นไงเป็นไงหนังสือเกมผจญภัยสนุกไหมเล่า
เฮ้ยสนุกสุดๆไปเลยล่ะ
เจ๋งมากเลย
ใช่เจ๋งเนอะ
เชื่อ
อย่างอนไปหน่อยเลยนะ
พี่โธก็แค่เจอสมบัติในเกมเท่านั้นอ่ะไม่ใช่ของจริงสักหน่อยอ่ะ เฮ้ยอยากไปหาสมบัติของจริงจังเลย
เฮ้ยเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ของแบบนั้นน่ะจะมีเฉพาะในหนังกับเกมเท่านั้นแหละนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อ้าว
ไง
คนที่พบสมบัติของจริงโดยใช้ตำนานหรือหนังสือโบราณเป็นอ้างอิงก็มีอยู่ไม่น้อยนะ สมัยเนี้ยยังมีคนที่มีอาชีพเป็นนักล่าสมบัติอยู่ไงล่ะ
โอ้
เป็นไงล่ะเห็นไหมเห็นไหม
ถ้าอย่างนั้นนะลายแทงสมบัติมันอยู่ที่ไหนกันนะ
นั่นดี
ก็นั่นสินะ
โอ้ฉันว่าแล้วเชียว
แต่ว่าเราสามารถคัดลอกภาพจากลายแทงของจริงได้นะ ชีสลายแทงสมบัติ พอกินชีสนี่เข้าไปนะเราก็จะมองเห็นลายแทงสมบัติของจริงเลย หลังจากมองเห็นแล้วก็ใช้หมวกจิตรกรกับพู่กันอัตโนมัติวาดตามแบบออกมาเท่านี้ก็ได้ลายแทงสมบัติแล้วล่ะ
โอ้ยแจ๋วเลยขอฉันกินเองนะ
จะเอาไปเอ้ย
เหม็นน่ะ
คือว่ามันเป็นชีสที่มีรสชาติแบบผู้ใหญ่นะ
ไม่เอาอะ
เอ้ยมาพูดอะไรตอนนี้แล้ว
เฮ้ย
กินให้หมดเลยนะ
กินเลยกินเลย
กิน
อยากอาสานะ
เป็นไงหน้าเลยม่วงเลย
กลืนเลย เป็นไง
เดี๋ยวเรามองเห็นแล้ว
นั่นไงเอาเลยนะถ้างั้น
มองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว ปิ๊งเลยนี่
วาดเลยวาดเลย
อย่างนั้นอย่างนั้น
คล่องเลย
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย
นี่ ถึงเหล่าลูกหลานของข้า ในวันน้ำเกิดน้ำตายทิศประจิมของเกาะด้านขวาของจมูกเทนงู ระวังอย่าให้ผิดสีเมื่อตาต่อตามาประสานเมื่อนั้นเจ้าจงเลือก เฮียคุโรมารุ
เอ๊ะเนี่ยนะคือลายแทงสมบัติเหรอ
แล้วที่บอกว่าก่อนนี่มัน
บอกแค่เนี้ยจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าหมายถึงก่อนไหนอะ
มันจะเชื่อได้แน่เลย
อะไรเล่าฉันอุตส่าห์จำใจกินแล้วก็วาดออกมาอย่างเงี้ย
รูปร่างแปลกๆแบบนี้นะฉันว่าฉันเคยเห็นนะ นี่อาจจะเป็นเกาะหัวกะโหลก
โอ้โหชื่อตามรูปเป๊ะเลยหัวกะโหลกตาโบ
ยืมหนังสือแผนที่หน่อยนะ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงล่ะเกาะหัวกะโหลก
เฮ้ยมีเกาะชื่อแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆด้วยเหรอเนี่ยเนี่ยกะโหลกชัด
ๆแถมวันนี้นะเป็นวันน้ำเกิดน้ำตายด้วย
เอาจริงดิ
ลองไปกันเถอะโดราเอมอน เราอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีก็ได้โอกาสแบบนี้หายากนะโดราเอมอนนะไปเลย
เหรอละดีละไปเกาะหัวกะโหลกกัน
นึกว่าจะมีโครงกระดูกกองอยู่ทั่วบริเวณซะอีก
เป็นเกาะที่สวยงามจริงๆเลย
สมัยก่อนเกาะแห่งนี้ถูกปกครองโดยทัพน้ำมุรายาม่าน่ะ
เฮ้ยทัพน้ำคืออะไรหรอ
ไม่รู้สิ
หมายถึงโจรสลัดในยุคเซนโงคุจ้ะ
อ๋อโจรสลัดเหรอ
เหมือนวันพีชป่ะ
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกโจรสลัดญี่ปุ่นจะหักเล่า
นี่ไง ชื่อเฮียคุโรมารุที่เขียนไว้ตรงนี้เป็นชื่อของหัวหน้าทัพน้ำมุรายาม่าน่ะ
โอ้ยเกาะโจรสลัดเหรอเนี่ย
สุดยอด
พอรู้แบบนี้แล้วฉันได้กลิ่นสมบัติขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
อ๋อจริงสิ ฉันว่าพวกเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแล้วก็แข่งกันตามหาสมบัติดีหรือเปล่าล่ะ
เข้าท่าฮะใครชนะก็ได้สมบัติไปครองเลย
เฮ้ย
ให้แข่งกันเหรอก็น่าสนุกดีนะ
ถ้างั้นมาจับไม้สั้นไม้ยาวแบ่งทีมกันเถอะ อ่ะต้นยาวมี3ต้นต้นสั้นก็มี3ต้นหยิบได้อันไหนก็ห้ามบ่นทีหลังนะ
เอานี่เดี๋ยวก่อน งั้นฉันเอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้ดีกว่าหรือว่าอันนี้ดีแฮะ
รีบเลือกสิแกนี่
ชัยโย
นี่โดราเอมอนอยู่ทีมโน้นเหรอไม่โกงหน่อยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องกลัวไปหรอกแอนเพราะว่าฝ่ายโน้นมีโนบิตะอยู่ด้วยเขาไม่ได้เรื่อง
เอ้ยจริงด้วยอ๋ออ่ะ
หัวเราะเหรอตลกตรงไหนตลกตรงไหน
เอาละฉันก็ปี้ลายแทงสมบัติให้เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็ไม่มีใครเสียเปรียบใครแล้ว
ดีละมาแข่งกัน
เย้
ไปเลยไปเลย
เอาละเรื่องทิศของเกาะก็รู้อยู่แล้วเริ่มที่จมูกแทงงูก่อนกันแล้วกัน
คุณเทงูอยู่ไหนครับ
ลองไปถามคนนั้นดูดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ
สวัสดีจ้า ดูหน้าตาไม่คุ้นเลยนั่นเนี่ย
ค่ะเราเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ไม่ทราบว่าแถวนี้มีจมูกของเทงงูไหมคะ
จะจมูกของเทงงูล่ะ
ครับเรามาหาสมบัติของเฮียคุโรนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะไม่รู้เลย
ไปเลยเหรอ
ยังไงอะ
ไปซะละ
นี่พวกเธอ รู้หรือเปล่าว่าทำไมเกาะแห่งนี้ถึงได้ถูกเรียกว่าเกาะหัวกะโหลกอะฮะ
ไม่รู้ครับ
ก็เพราะมันมีโครงกระดูกของทหารที่พ่ายแพ้ฝังอยู่ทั่วเกาะยังไง
จ้า
นึกแล้วเชียว
จึก
หัวเราะน่ากลัว
ฝังอยู่ทั่ว
นั่นดิ
ถึงว่าสิทำไมมีรูปปั้นหินเยอะจัง เฮ้ยคุณลุงคนนั้นน่ะพอได้ยินคำว่าจมูกของเทงงูก็สีหน้าเปลี่ยนไปเลย
จะต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆเลยอะเนาะ
เน่มาทางนี้มันถูกทางแน่หรอ
คิดว่านะวันน้ำเกิดน้ำตายน้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุด เพราะฉะนั้นนะมันน่าจะมีทางเข้าออกปรากฏออกมาให้เห็นนะ
อุ้ยสมเป็นในคิสุงินั่นเนี่ย
จะว่าไปก็มีเหตุผลดีเหมือนกันเนอะ
โอ้โห สันนิษฐานถูกต้องเห็นไหมเจอเลยทางเข้า
แต่ว่าเราจะเลือกเข้าช่องไหนดีล่ะ
นี่นี่เองช่องนี้แหละ
เอ้าทำไมอะฮะ
จมูกของเทงูน่ะต้องเป็นหินตรงนั้นแน่ๆเลยล่ะ
โอ้ยดูแล้วเหมือนจมูกของเทงูจริงๆด้วย
ดังนั้นนะด้านขวาของจมูกของเทงู ก็ต้องเป็นช่องนี้แหละ
ยอดไปเลย ไปกันเถอะ
ไป
นี่ชัยโยชัยโย
ตรงนี้แหละสุดเขตตะวันตกของเกาะ
จมูกของแทงูก็คืออะไรกันแน่นะ
อะโดราเอม่อนดูตรงนั้นสิ
อะไรไหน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 ฮะ อ้าวต้องใช่แน่เลยนั่นแหละจมูกของแทงงู
ดูเหมือนว่าจะมีถ้ำอยู่ด้วยต้องเป็นทางเข้าแน่ๆเลย
เอ๊ะถ้ามันอยู่ทางขวาของจมูกของเทงงู ก็ต้องเป็นถ้ำนี้ดิ
เย้เย้เย้ เจอสักทีนะ
สมบัติของเฮียคุโรมารุ เฮียคุโรมารุ
เอ๊ะ
อะไรกันเนี่ย
ท่าทางอันตรายชอบกลนะเนี่ย
ที่ว่าระวังอย่าให้ผิดสีคงเป็นไอ้นี่มั้ง
งั้นเหรออย่าให้ผิดสีเชียวละนะ
เอ๊ะ โอกาสถูก 50% เหรอเนี่ยลองยิงยา
ว้าย
ลูกธนู
เข้าใจแล้วแบบนี้สรุปคือห้ามเหยียบสีดำสินะ
เฮ้งั้นลองสีขาวนะแอนนะ
เอาเลย
ลองสีขาว
ว้าย
โอ๊ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ รู้แล้วคำนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงสีก็ได้ น่าจะอ่านว่าบุปผางามมากกว่านะ
เอ๋ย
คือไม่ใช่เหยียบตามสีพื้น แต่ให้เหยียบตามตัวอักษรน่ะ อืม
เสียงนะเสียงนะ
ฮะ เห็นไหมล่ะ
อ๋อจริงด้วยแฮะ
จริงด้วยแต่ว่าบุปผางามมันแค่3พยางค์เข้าไปแค่3ก้าวดิไม่งั้นก็
ยังมีต่ออีกนะบุปผางามเมื่อเบ่งบานไง
แล้วต่อจากนั้นล่ะ
ต่อจากนั้นก็อะไรวะ
บุปผางามเมื่อเบ่งบานย่อมโรยรา ไม่มีสิ่งใดอยู่ยั่งยืน ไม่ต้องห่วง ฉันท่องได้หมดแล้ว
อุ้ยสุดยอดเด็กที่สุดสุดยอด
ยอดไปเลยปรบมือปรบมือ โอ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ว้าย
เดี๋ยวโรยแล้วต่อด้วยอะไรอ่ะ
จุยจุยจุย
ลาแล้วก็ตามด้วยไม่
อ้าวอ้าวอ้าวอึ๊บอึ๊บอึ๊บไอ้นี่
ฮะ เป็นทางตันเหรอ
อ๋อมันไม่มีทางแยกไปทางอื่นใช่ไหม
อืม
ก็หมายความว่าไม่ใช่ทางขวาที่มองจากบนข้างบนใช่ไหม
ก็คงอย่างนั้นละมั้ง
อ้ายต้องกลับไปเริ่มใหม่เหรอเนี่ยรีบไปเถอะระหว่างอยู่ในนี้พวกนั้นจะแซงเราไปแล้วก็ได้นะ จี้
จะเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่ตาอย่าเพิ่งไป
อะไรเหรอฮะ
นี่ จะฮึบ
อะไรอะ
ดูเหมือนว่าข้างๆนี้จะเป็นถ้ำนะ
ฮะ
ฮะ
ห่วงผ่านตลอด
ชัยโยถูกเป๊ะเลย <laughs> โดนพวกนั้นแซงหน้าไปแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โหเท้าใหญ่ๆเนี่ยต้องเป็นเท้าใจแอนแง่แง่เอาละรีบไปกันเถอะ
โอ้
ฮับชะอัพไปเลย จ้า
ทำไม
ถ้าไม่ใช่ทั้งขาวทั้งดำแล้วอะไรเล่า
แต่ว่าทั้งพวกเด็กที่สนิทยังผ่านไปได้เลยเพราะงั้นต้องมีวิธีแน่ ถึงมันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็เถอะ
เอา ดีแล้วแบบนี้ก็ต้อง ใช้วิธีสุดท้ายแล้วกันนะ ชุดหัวรถจากมนุษย์
นี่
วิ่งผ่านแบบรวดเดียวไปเลย เอาไปเลยชิซุกะ
อ๋อจ้า
ไปได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน่อย
เย้ยอะไร
ฮะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ว้าย
อะไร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 โอ๊ย
เฮ้ย แบบนี้มันขี้โกงชัดๆ
จริงด้วยจริงด้วย
ไอ้เยอะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
ตกหลุมไปเลย <laughs> งั้นขอพวกเราไปก่อนแล้วกันนะ
สมบัติทั้งหมดจะต้องเป็นของพวกฉันบ๊ายบาย <laughs> อยู่ในหลุมนั่นแหละ
ขี้โกง
โอ้ยพอเล่นขี้โกงเลยเป็นแบบนี้สินะเนี่ย ตอนสมบัติลับบนเกาะหัวกะโหลก
เฮ้ย บรรยากาศมันได้ขนลุกชกกลนะ
แถมดูเหมือนจะเป็นทางตันด้วยนะเนี่ย
ไม่หรอกนี่แหละคือตาต่อตามาประสานมันต้องมีอะไรแน่
ได้เรื่องแข่งจ้องตาฉันไม่แพ้ใครอยู่แล้วมาก
เอ๊ะ
จัง
ฉันว่าเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกนะ
เออนั่นน่ะสิ
อ๋อเหรอ
อะรู้แล้วล่ะมันเป็นประตูนั่นเองอะ เอ้า
เดี๋ยวฉันเองเรื่องออกแรงที่เป็นหน้าที่ฉันใจอัน
จริงด้วยนะ
เฮ้ยเอ้ย
เย้ใจแอนแมนสุดๆแรงช้างตกมัน
เปิด
อย่างนั้นแหละดีมากแบบนั้นแหละแอน เปิดแล้วเปิดแล้วยอดเลยยอดเลยสำเร็จใจแอนแมนสุดๆแรงช้างตกมันนะสุดยอดหยุย อ่ะอ้อย
พูดอยู่ได้
นี่ไงทั้งสองข้างหันมาประสานตากันแล้ว
โอ้ที่แท้ก็อย่างนี้เองเนาะ
ไอ้เจ็บโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เราตามหลังเขาเยอะเลยนะ
เออใช่อะดิเอารีบไปนะ
รอด้วยสิรอด้วย
เร็วเร็วเร็ว
มีสองทาง
ที่เขาบอกว่าให้เลือกอ่ะคงเป็นทางแยกนี่แหละ
แล้วไปทางไหนดีอ่ะ
ดูมันไม่น่าเข้าทั้งสองทางเลยนะมืดตื้อ
เออ
เร็วเร็วเร็ว
แย่แล้วมาแล้วรีบไปกันเถอะ นี่ทางนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนสิรอฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ยจะ
อ้าว
ไม่มีนี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงซูเนโอะนี่นะ
เขาเข้าไปทางไหนกันนะ
ดูไม่น่าเข้าทั้งสองทางเลย
เอาจับจีบมะเขือเปราะกระท้อหน้าแว่นจะเอารู้แล้วทางนี้ละ
จริงเหรอ
ทางนี้ดีกว่า
โอ้เอาให้แน่ดิ
เอาไปเลยเร็ว จับจ่ายเลยเลยยายโอ้ยสไลเดอร์อีกแล้วโอ้โห เอ้ยยาย เอ้ยโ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 ดนสู้ดีโอ้ยโอ้ยเจ็บปะเจ็บปะเจ็บ
นะ
โอ้ยเจ็บ
จะ สุดยอดเลย
หินงอกหินย้อยน่ะแต่ใหญ่ขนาดนี้ฉันก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
จ้า
ร่วง
ชิซุกะ
โอ้โหแมนสุด
โอ้ย
ปลอดภัยใช่ไหม
จ้าขอบคุณมากเลยที่สุนี
เสร็จกันโดนแย่งความเท่ไปเลยเรา
แกเคยเท่ด้วยเหรอ
เจ็บใจเอ้ย
โอ้ สวยจังเลยสวยมากเลย
ว้าวน้ำเย็นดีจังเลย
ไหนเฮ้ยจริงด้วยฮะ
นั่นมันอะไรอ่ะ
อ่านว่า100มั้ง
เหมือนกับ100 คะแนนที่ฉันใฝ่ฝันเลยเนอะ
เหรอ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ เอ้ย ใจอ้ายหน้าโครงกระดูก
ว่าไงนะ สยองชะมัดเลยแฮะ
เฮ้ยท่าทางจะเก่าแก่เอาการด้วยนะ สงสัยเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยุคเซนโงคุน่ะ
ต้องเป็นเฮียคุโรมารุแห่งทัพน้ำมุรายามะแน่
เหมือนเขากำลังปกป้องอะไรอยู่เลย
จริงด้วยนะ ก็สมบัติไงล่ะ สมบัติคงจะอยู่ข้างใต้ดีแหละ
เฮ้ยนั่นสิดีลามาขุดกันเลย
โอ้
โดราเอมอนเอาเครื่องมือดีๆออกมาหน่อยสิ
อ๋อโอเค รั่วธรรมดา
เอ้ย ไม่มีของที่ช่วยให้ขุดง่ายๆหรอกเหรอ
โถ่เอ้ยสมบัติจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราค้นพบมันด้วยความยากลำบากอะสิ
ขอโทษนะครับรบกวนช่วยหันหน้าไปทางนู้นสักพักได้ปะครับ ปิดเลยอ่ะ ไอ้ยะ
ช่วยกัน
เอา ขุด ขุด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  อุ้ยเจอแล้ว
ช่วยกัน
เอาละเวลาที่รอคอยจะเปิดแล้วนะ
มีอะไรเหรอ
มันเปิดไม่ออก
เอา
เท่าที่ดูนะก็ไม่ได้ล็อกกุญแจนะ
ฮะทางนี้นี่ไง ปิดด้านนะเอ้ยไม่ไหว
อีกหน่อย
ทางนี้
ไหวไหม
เจย
ออกไหม
ออกเหงื่อฉันนี่ออก
ใจแอนยังไม่ได้
เปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเปิดไม่ไหว
เอาไงอ่ะ
อุตส่าห์มาถึงที่แล้วนะ เฮ้ย
ฮะ
อ๋อโนบิตะ
ขอบคุณทุกคนนะ
เอาดูดิดูดิเนี่ย
เดี๋ยวจริงๆแล้วพวกนายไม่ได้ห่วงฉันเลยหรอกเหรอ
ใช่
ปะโถเอ้ย
มีแต่กล่องเปล่าๆ
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมีใครบางคนน่ะขุดเอาสมบัติไปก่อนแล้วอะสิ
สรุปว่าลงแรงเสียเปล่าสินะงานเนี้ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยโนบิตะหมายความว่าไงเนี่ยฮะ
ฉันจะไม่รู้ได้ยังไงเล่าฉันมันก็แค่ว่าไปตามที่เห็นเท่านั้นเองอ่ะ
โดราเอมอน
จะอ่ะลายแท้เนี่ยเป็นของจริงนะ
อ๋อ
อะไรเป็นอะไรไปเดคิสุงิ
ก็ทางที่เราเข้ามามันจะปรากฏเฉพาะวันน้ำเกิดน้ำตายใช่ไหม ก็หมายความว่าถ้าน้ำขึ้นเต็มที่ทางจะถูกปิด ต้องรอน้ำอีกรอบใหม่ถึงจะออกไปได้นะ
เอาไงอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ด้วย
กะโหลกหัวกะโหลก
เร็ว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 
ไปเร็วเร็วเร็ว
รอด้วย
เอ้ย
ไปให้หมดไปเร็ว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 
ไอ้
อย่า
ทางออกทางออกทางออก
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเอาจุ๊บ
รอดแล้ว
รอดแล้ว
เอาไปไรหน้าตื่นแค่นี้เองโนบิตะขาถึงอยู่แล้ว
ว่ายน้ำไม่เป็นไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหม
เฮ้ย
เป็นไงสนุกดีไหม
จะ
ฮะ
อะ
เอ้า นั่น คุณลุงที่เราเจอนี่
พวกเธอกำลังตามหาสมบัติของเฮียคุโรมารุใช่ไหม
ครับ
ถ้างั้นฉันจะให้ดู
อ้าว
นั่นมันอยู่ตรงนั้นยังไงอ่ะ
โอ้โหว้าว
ว้าว
นาขั้นบันไดเนี่ยนะ
แต่ว่า หมายความว่ายังไงอะครับ
แล้วก็หมายความว่าสมบัติของเขาน่ะบรรพบุรุษของฉันขุดเอามาตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้วล่ะ และเพราะสมบัติพวกนั้นแหละบรรพบุรุษของฉันถึงได้สร้างนาแห่งนี้ขึ้นมาได้ ทุกวันนี้ก็ยังปลูกข้าวได้เยอะแยะเป็นนาที่ดีมากเลยล่ะ
แปลว่าพวกเรากำลังพยายามตามหาสิ่งที่มันไม่มีกันเหรอเนี่ย
รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเลย
อ้าวนี่คิดว่ายังมีสมบัติอยู่เหรอเสียใจที่ต้องฝันสลายนะเอาว่าแต่ว่าเครื่องเล่นในถ้ำก็สนุกดีอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฮะ
เครื่องเล่นเหรอ
ใช่เป็นของเกาะนี่แหละเดี๋ยวเร็วนี้ที่นี่กำลังจะเปิดให้บริการเป็นสวนสนุกผจญภัยยังไงเล่า จริงสิมีใบปลิวให้ดูด้วย เป็นใบปลิวแนะนำลายแทงสมบัตินะเนี่ย
เหมือนลายแทงที่ฉันวาดเปียบเลย
ส่วนของจริงก็ถูกจัดแสดงเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจะไปแวะดูก็ได้นะ
โอ้เหนื่อยเปล่า
แบบนี้เขาเรียกว่าลงแรงอะไรนะ
ลงแรงเสียเปล่านะ
เสียเปล่าใช่
แต่ว่า
นั่นสินะ
ใช่แล้วล่ะ
มันก็จริงอะเนอะ
งั้นมั้ง สนุกเหมือนกันนะ
เอาเปิดแล้วไปเลยไปเลย
ไปเลย